ว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา นี่ครับ ความที่กระผม ความที่กระผมสะสม น้ำมันเก่าจากที่ผมทอด วันนี้พ่อหนุ่มรูปหล่อ ก็มาด้วย วันนี้จะมาขนน้ำมัน น้ำมันที่กระผมเก็บไว้ นี่ครับจะมีปิ๊บมีอะไรมาคอยเปลี่ยนให้ อ้าวขึ้นไปเลย นี่ พอเราขายน้ำมันเก่าที่ว่าเราทอดแคบหมู
หนู
เป็นน้ำมันเก่าที่เราทอดแคบหมู
เอาเข้าไปข้างในเลยนะปีแบบฝนมันตกโอ้
ก็ได้น้ำมันเก่านี่แหละครับ พอได้ค่าชูรสน้ำปลา นิดๆหน่อยๆเสริม รายได้ของเรา นี่ครับ นี่ครับ เป็นพ่อค้าประจำที่มารับน้ำมันเก่าของเรา ครับนี่เก็บไว้ให้อย่างดีเลยปี๊บ กลัวจะโดนฝนกลัวจะ อะไรให้เรียบร้อยเป็นที่เก็บน้ำมันก็จะแลดู เครอะคระไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับคุณป้ากำลังทอดหมูอยู่ครับ